ยิ้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม
ค่ะ
ค่ะ คุณยิ้มภาพโดยรวมเดี๋ยวก่อนที่
ครับเสียงชัดเจน ครับ
ชัดเจนค่ะ
เราจะไปดูกันว่า 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นหุ้นตัวไหนที่คุณยิ้มไปทำสถิติมาว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นจากวันนี้หูถ้วยเราพอมีลุ้นได้ไหมคะ หูถ้วยมัน
ใช่ครับ
จบได้หรือยัง
ว่ากำลังจะทำเรื่องนี้พอดีเลยครับ
อืม
ถ้าลักษณะของหูถ้วย อันนี้ถ้าเดย์ที่เราเอามาดูกัน โอเค
อืม
จริงๆอะถ้ามันเป็นหูถ้วยแบบหงายอะเราจะชอบนะคะคุณผู้ชมแต่พอมันเป็นหูถ้วยแบบคว่ำก็เลยแอบจะลุ้นว่าเมื่อไหร่จะจบนะคะสำหรับหูถ้วย
ใส่แบบนี้กัน ใช่ หัวแบบนี้
อืม
กำลังจะทำลาย ให้ได้นะครับถ้าจะสู้ ทรงก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้แบบที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ อันนี้ต้นแบบ
นี่
อืม
<laughs> อันนี้ไม่อยากให้เกิด
อันนี้เราเรียกว่า invert ไม่อยากให้เกิด
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พอเอามาทาบก็จะเป็นอย่างนี้ แบบนี้ครับ ดังนั้นถ้าที่ไม่อยากให้เกิดนะครับ อันนี้ไม่อยากให้เกิดคือ ไปไซด์เวย์ตรงเนี้ย แล้วก็ หลุดลงมา
อืม
แบบเนี้ย อันนี้ไม่อยากให้เกิด สิ่งเนี้ยมันจะเรียกว่า pullback
อืม
แต่ที่บอกตลอดว่าอยากให้มัน ทำลายไปซะจะได้ ภาพเนี้ยจะได้ไม่เกิดขึ้น จะได้ cancel ขึ้นไปก็คือ ให้ทะลุขึ้นมาแล้วก็ยืนตรงนี้ให้ได้นะครับ
อ่าฮะ
แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยไป
ตีเส้นกดลงมา
ทะลุตรงนี้ต่อ ใช่ แล้วก็
ค่อยไปทะลุเมฆอีกที
อิ ชิโมกุอีก
อืม
แล้วก็
มีอีกหลายด่าน
โอ้โหหลายด่านจังเลยค่ะ
คือถึงบอกว่า <laughs> จากนั้นก็ จำได้ไหมครับ เครื่องมือที่สำคัญมาก
ค่ะ
อืม
ๆ
Market Breadth นะคะ
Market Breadth ต้อง จำนวนหุ้นที่ ราคาปิด มากกว่า SMA
20
20 ในตัวเขาเอง อันนี้คือจำนวนหุ้นนะครับ เลขพวกนี้ต้องเยอะกว่าจำนวนหุ้นที่ ราคาปิด อยู่ใต้ SMA 20 ในตัวเขาเอง ไขว้มาเสร็จ มันก็จะเป็นแนวๆนี้
อืม
ถ้า เรามองแผนที่เขาไกลๆนะครับ ทีนี้ มาดูเรื่องการที่จะ เนี่ยเขากำลังยึกยักลุมรันทันตัวอะไรอยู่ตรงเนี้ย จะฮึบขึ้นไปให้ได้เนี่ย ก็ต้องซูมไปที่ time frame 60 นาที
ค่ะ
นี่ครับ ตรงนี้คือ 60 ทีนี้เหมือนเดิมครับ วิเคราะห์ยังไงก็ แบบไม่ชี้นำแบบไม่อะไรนะครับ ก็คือตามทฤษฎี
อือหือ
เนี่ย ตรงเนี้ยที่เราก็ใช้มาตลอด ก็คือ หา ตัว divergence ก่อน แล้วค่อยสร้าง
ค่ะ
channel ขึ้นมาครับ นี่แบบนี้
อืม
เป็น ทำไมต้องหา divergence ก่อน เพราะว่า มันจะได้เกิดจิตวิทยาหมู่ว่าเราจะตีเส้นองศานี้นะเพราะว่ามันเกิดจาก
อืม
divergence ตรงนี้ ถ้าไม่มี divergence นะครับ โอ้โห อยากจะตี องศาอะไรเจ้าประคุณลากได้หมดเลย
อืมอืม
จิตวิทยาหมู่มันไม่เกิด
อืม
แค่นั้นเอง ก็เลยต้องล็อกจากตัว divergence ก่อน แล้วมันจะลามไปถึงพวกการ coding การตีเส้นนะครับ หลายคนใช้ divergence เป็นแกนก่อน แล้วค่อยให้โปรแกรมเขาตี นี่ก็เอามาวางตรงนี้ ดังนั้นช่วงนี้ก็ แต่ถือว่าก็มีสัญญาณ ของการฮึดสู้ขึ้นมานะครับ
อืม
ดังนั้นการที่ SET Index เนี่ยอยู่เหนือ อิชิโมโกะขึ้นมา มันก็จะมี สายหนึ่งที่ เริ่มแหย่เข้ามาแล้ว ใช้คำว่าแหย่เข้ามาแล้ว
อืม
แต่สายนี้เขาจะทราบว่าเนื่องด้วยว่ามันเป็นกราฟ 60 นาทีเนี่ย ดังนั้นโอกาส error มันก็มี
อืม
ถ้าไม่เป็นไปตามที่คิด เขาก็แค่ cut ลงมา เหมือนตรงเนี้ยครับ ที่แหย่ขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าไม่ใช่ก็
อืม
ปล่อยไป ก็เทรดครึ่งเดียวหรือหยุดเทรดไป จนกว่าจะขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าไม่ได้เขาก็จะ ปิดโปรเจกต์รอ แต่ถ้าได้เนี่ย มันก็จะกลายเป็นการที่เขาได้
เข้าเร็ว
ทุนต่ำกว่าชาวบ้านเขา
อืม
อืม
เนี่ยถ้ามันไปจริง ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นที่ยึกยักยึกยักในกราฟ
ค่ะ
60 นาทีก็คือ เขาพยายามจะ ทำให้ ตัว Cup with Handle Invert ตัวเนี้ยมันเป็น Error แล้วก็งัดขึ้นไปก็ทำให้ได้นะครับ ตรงนี้
ค่ะ
มีสองแนวตรงนี้ครับ
อันนี้เดี๋ยว
อืม
ภาพแบบไวๆ
คุณผู้ชมไปตามดูต่อว่าจะสำเร็จไหมกับการที่จะไปหักล้างกับหูถ้วยนะคะมาที่หัวข้อวันนี้เราบอกว่า3ปีคุณยิ้มถ้าเราจะย้อนกลับไปแล้วไปหาข้อมูลเองอะ
ค่ะ
บอกเลยว่าไม่มีเวลา
อือหือ
อันนี้เป็นคำแก้ตัวสวยๆ แต่ที่จะบอกคือทำไม่ได้แต่ว่าคุณยิ้มทำสถิติมาให้คุณผู้ชมดูนะคะว่าหุ้นตัวไหนหรือว่ากลุ่มไหนที่บวกเพิ่มขึ้นมาได้ส่วนตลาดค่ะคุณยิ้ม
นี้ก็ อันนี้ก็ต้อง coding มาครับ เพราะว่าการโค้ดเราจะโค้ด เราเลือกวันได้ว่าเอาตั้งแต่เมื่อไหร่ แบบนี้นะครับ อย่างเงี้ย แต่โปรแกรมสำเร็จรูปถามว่ามีไหมก็มีแต่มันจะย้อนเป็นปีๆแล้วมันเลือกวันเป๊ะๆไม่ได้ ทีนี้ผมจะเลือกวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์
อืม
นี่นะครับ ปี 2002 ตรงนี้
ค่ะ
กินอะไรกับแฟนเสร็จเอ้ยเรือมาแล้วเปลี่ยงลง เปิบลงมา ถึง 21 มกราเมื่อวานนะฮะ
ค่ะ
สองวันก่อนแล้วกันนี่ ก็ล่วงจาก 1,700 ลงมา
อืม
1,352 มีตัวไหนบ้างที่ถ้าไปซื้อตั้งแต่ 1,700 ตรงเนี้ยเขายังมีชีวิตรอดบวกเกิน 10% อยู่
ค่ะนี่ลืมภาพ 1,700 ไปแล้วนะเนี่ย
เราก็คิด
เนี่ยลืมไปแล้วนะว่ามันเคย1,700อะ
เราก็คิดมาตลอดหรือว่าจากการสังเกตเนี่ยครับ เวลาตอน
อืม
SET เขาลงเนี่ยไม่ว่าจะเป็น SET ไหนเนี่ย
ค่ะ
ลงมา 150 จุดเนี่ยเราก็จะคิดว่า หุ้นใหญ่มันไม่ได้หรอกในถ้าเราหาล็อตแต่ละล็อตมามันจะต้องเป็นหุ้นเล็กที่รอด
อืม
แต่พอคราวนี้นะครับการลงครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างเซอร์ไพรส์ ผมทำสีมาให้ด้วยจะได้ดูง่ายแล้วก็ อันนี้เป็นข้อมูลที่หายากนะครับเพราะมันต้องเป็นข้อมูลที่สแตมป์
อืม
บอกโปรแกรมขึ้นมาว่าเขาอยู่ที่ไหน
ค่ะ
อืม
แล้ว หุ้นตัวไหนที่อยู่ใน SET 100เนี่ยมันจะเป็นแถบสีเหลือง
อือหือ
อ้าวกลายเป็นว่า 20 อันดับแรก SET 100ติดมาเพียบเลยครับ
อืม
ดังนั้นมันเป็นการลงที่ หุ้นเล็กไม่ติด
อืม
อันนี้ก็จะเป็นข้อที่เอาให้ดูว่าบางจังหวะเนี่ย สแกนหุ้นตัวไหนมาแล้วตามระบบเรา คือรู้ทั้งรู้ว่าเอ้ยตลาดมันลง แต่ SET 100ติดมาถึงเวลาเทรดก็ต้องเทรดครับ ตัวอย่างที่ผมเอาให้ดูก็จะเป็นพวก ไม่ได้ชี้นำก็เป็นพวก VGI อะไรที่เอาให้ดูคราวก่อนตั้งแต
อืม่
ปลายปีก่อนนะฮะ มันก็ติดมา CCET อย่างเงี้ยเขาดันเป็นใน SET 100อันนี้ก็จะ
ค่ะ
แทบจะพูดได้ว่ามันอาจจะลบล้างความคิดเราไปเลยว่า ช่วง SET ลงเนี่ย แล้วเราเอามาดูว่า ตัวไหนมันขึ้นอ่ะบางทีอาจจะมี SET 100ติดมาก็ได้
อืม
แต่ การลงครั้งเนี้ย หุ้นเล็ก ไม่มาครับไม่มามันก็ไปตามดัชนีเขานะครับ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตรงนี้ไม่ได้มาชี้นำราคาอะไรก็คือท่านก็ลองเอาไปดูว่าก่อนที่เขาจะขึ้นเนี่ยก่อนที่เขาจะระเบิดขึ้นมาเนี่ยทรงทาง Fundamental Technical เขาเป็นยังไง แล้วก็ SET มันลงมา3ปีทำไมเขาประคองตัวเขาได้นะครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นตัวแรก
อันนี้คือ
แล้วก็อีก
20ตัวเลยใช่ไหมคะใน SET 100
20ตัวอันดับแรกที่ผลตอบแทนสูงสุดเนี่ยมี SET 100ติดมา1 2 3 4 5 6 7 8ตัว
8
อืม
อืม
เซอร์ไพรส์มาก เซอร์ไพรส์มากนะครับ
อืมมันบอกอะไรไหมคะว่า
มันเลย
นิสัยของนักลงทุนเปลี่ยนไปหรือว่ามีการแบบเปลี่ยนไปของคือสิ่งเนี้ยมันสื่ออะไรได้บ้างคะ
ถ้าสำหรับผมนะครับ
อืม
มันสื่อได้ว่า ทุกทีที่ตลาดลงเนี่ย เรามักจะคิดว่า หุ้นที่ขึ้นน่ะต้องเป็นหุ้นเล็กเพราะว่าหุ้น SET 100ก็จะตายแบบนี้นะฮะทุกทีที่ SET Index ลง หุ้นที่รอดก็ต้องเป็นหุ้นเล็กสิ ชาร์ตนี้สอนผมได้ยังไงก็คือ ไม่ว่าเราจะ มีระบบอะไรก็ตามของเราอะ แล้วสแกนมา <coughs> มันดันบอกว่าตัวที่โมเมนตัมกำลังจะมาคือ SET 100เราก็ต้องเทรดไปตามระบบนั้นครับ เราไม่สามารถปฏิเสธระบบได้ว่าเฮ้ย แต่ SET มันลงอ่ะ
อืม
เราก็ต้องไปเทรดหุ้นเล็กสิอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือเทรดตามที่ตัวเองสแกนได้
อืม
ซึ่งอันนี้จะทำให้ใจนิ่งขึ้นนะคะคุณยิ้ม
ว่า ใช่ครับตลาดมันก็จะบอกเราอย่างนั้นเองว่า ถ้าคราวหน้าเจอ ลงอีก แล้วสแกนมาเขาบอกว่า SET 100ติดสแกนก็ต้องเทรด SET 100ครับประมาณนั้นแต่ อีก5ปี10ปีถ้ามันร่วงอย่างนี้อีกสมมุติว่าหุ้นไทยเขาฟื้นนะฮะแล้วเกิด ร่วง150จุดอย่างนี้อีกก็
อืม
แล้วสแกนมาเป็นหุ้นเล็กก็ต้องเทรดหุ้นเล็ก เราไม่ทราบแต่มันไม่จำเป็นว่า จะต้องเป็นหุ้นเล็ก ที่ ติดใน20อันดับแรกเสมอไปไม่ใช่
อืม
หุ้น SET 100ก็ติดได้ แล้วผมไม่ได้ทำมา20อันดับแรกนะครับเอาก็อันนี้มี1ถึง6ก็
อืม
อันนี้2ถึง6นี่ก็เอาไปดู
อืม
เดี๋ยวผมส่งให้คุณจอยได้นะครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่เอาไปดูส่งนี่
แล้วเดี๋ยวส่งให้กับคุณผู้ชมที่อยากได้ข้อมูลของคุณยิ้มที่สแกนออกมาให้เราแล้วเราไปทำการบ้านเพิ่มเติม
3
ใครที่ได้แล้วใครที่เคยได้แล้วแล้วเคยส่งอีเมลมาแล้วไม่ต้องส่งมาแล้วนะคะเดี๋ยวส่งไปให้อัตโนมัติเลยส่วนใครที่ยังไม่เคยได้ทั้งทางช่องทาง
อือฮึ
Facebook แล้วก็ YouTube พิมพ์อีเมลของคุณผู้ชมมาใต้คอมเมนต์ที่เรากำลังไลฟ์อยู่นี้นะคะข้อมูลทั้งหมดเดี๋ยวส่งไปให้เดี๋ยวก่อนที่เราจะจบในช่วงนี้ขออนุญาตคุณผู้ชมนิดนึงคุณผู้ชมฟังคุณยิ้มเสร็จแล้วคุณผู้ชมคิดว่าข้อมูลพวกนี้ เป็นข้อมูลที่นักเทคนิคไทย
อือฮึ
ทำออกมาหา coding ออกมาแล้วก็สแกนออกมาได้แล้วก็เอาไปใช้อะไรต่อเดี๋ยวคุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมร่วมแสดงความยินดีกับคุณยิ้มจริงๆตั้งใจหลายรอบและหลายสัปดาห์ที่เจอคุณยิ้มแล้วแต่ยังไม่ได้แสดงความยินดีกับคุณยิ้มสักทีหนึ่งขออนุญาตคุณผู้ชม
ค่ะ
คุณยิ้มเป็นนักเขียนด้วยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ได้รางวัล
อือ หือ
Hall of Fame
โอ้
เป็นรางวัล Hall of Fame อันนี้ที่ อยากให้คุณผู้ชมดู
อ
จับจังหืวะ
ม
หุ้นยูเทิร์น
ค่ะ
นี่เล่มนี้นะคะคุณยิ้ม
นี่คุณยิ้มกำลังโชว์อยู่ในจอตอนนี้
ครับ
นี่ได้เป็น Hall of Fame ต้องบอกว่าเป็นนักเทคนิคไทย คนแรกได้ไหมคะคุณยิ้มที่ได้
ปีนี้ มีเขาจัดมา3 ปีแล้วฮะแต่ว่า เพิ่งได้ปีนี้เพราะว่า2 ปีก่อนอ่ะ สามเล่มผมอ่ะมันตัดคะแนนกันเอง
<laughs>
<laughs>
ปีนี้ก็เลยเงียบๆไปแล้วให้ผู้ชมเขาเลือกมาเล่มนึงแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่า
ก็ดีใจยินดีกับ2
อืม
ปีก่อนด้วยนะครับ
ค่ะ
ปีนี้ก็เลยได้
ค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะคะอืม
เล่มนี้จะเป็นเล่มจะมีโอกาสได้อ่านแล้วเผื่อคุณผู้ชมสนใจจะไปตามอ่าน มันจะเป็นเทคนิคที่บางทีเราได้ยินแต่เราไม่เคยใช้
อือหือ
เราจะไม่รู้เลยว่ามันใช้ยังไงหรือว่ามันมีการอ่านค่าตีความยังไงคุณผู้ชมลองไปดูโดยเฉพาะอย่างยิ่งสภาวะตลาดตอนนี้นะหาหุ้นยูเทิร์นคุณผู้ชมลองอ่านดูของคุณยิ้มเล่มนี้ฝากเอาไว้ด้วยนะคะแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคุณยิ้มด้วยนะคะ
โอเคค่ะคุณยิ้มไปตั้งแล้วเพราะเมื่อกี้หยิบมาจากด้านหลัง
<laughs> โอเค
วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะคุณยิ้มที่ให้เกียรติทางรายการแล้วก็โหถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นความภาคภูมิใจของพวกเรานักลงทุนไทยนะคะอันนี้ไม่ใช่ว่าเป็นรางวัลที่ได้มาง่ายๆนะ ขอบคุณมากๆนะคะไปแล้วด้วยขอบคุณค่ะคุณยิ้มขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณยิ้ม สวัสดีค่
ขอบคุณครับ
สวัสดี
ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ